อ๋อ Dark Harvest กับ Riktor อะไรแรงกว่ากัน ผม Electro แรงกว่าครับผม เวลาแต่ว่าแบบ Dark Harvest late game มันได้เรื่อยๆไง ต้นเกมผมก็ต้นเกมแบบแบบจังหวะจะ burst จริงๆผมแนะนำ Electro นะแรงกว่าเยอะเลย คือผมเคยเล่น Dark Harvest อะต้นเกมคือมันมันแบบมัน damage มัน damage ออกไม่ทัน damage แบบออกออกช้า ผมจะโป๊แบบจะจะเล่นแบบจังหวะที่แบบผมชอบ trade แบบ trade สั้นๆอะ Electro คุ้มกว่า ไม่ลอง เอส เอ็น ไอ อี เหรอ เมื่อก่อนตอนยังมีชีน ไอตอนอุ้ย เอ้า เอ้า ไปละ มันจัด zoe ต้องมีโชจินเร่ง mana ไหมนั่นมันมี ที เอฟ ที หรือเปล่าอันนี้คือถ้าไม่ใช่คนเล่น ที เอฟ ที นี่ไม่เข้าใจนะเนี่ย ดีนะผมเคยเล่น ที เอฟ ที เขาบอก double kill ขอบคุณครับ ดีนะผมเอา first blood มาก่อน ไม่งั้นแบบเสีย quest ฟรีอันหนึ่ง รู้สึกว่าตอนเนี้ย ต้นเกมอ่ะคือใครได้ first blood ก่อนคือคุ้มสัสๆเลยแบบถ้ามูต้องเสีย spell แรกหรือแบบอะไรแรกอ่ะอย่างน้อยขอ first blood ก่อน ดีกว่า อืม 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 ยืนให้กูตี กูก็ตี อืม กูไม่สน Solo queue มันพยายามจะมาดัน creep อะเมื่อกี้ มันเลยตายนะ ไม่งั้นมันโดนผมปีดปีด wave มันก็เลยแลกกับชีวิตมันเลย ผมเจอพี่น้อยเอาโกนมาเป็นเข้าเรียนมันบอกไวว่าทีพี <laughs> สูตรอะ อ๋อประมาณชดเชยความช้าของทีพีคุ้มอยู่นะผมว่า อุ้ยโหยเฮีย skill หนึ่งกูติด creep เว็บบนปกติผมหลบ โอ้โห เจจูกูวิ่งเลย ไปเร็วกลับเลนน้อง
An enemy has been slain. Double kill.
อุ้ยไอ้เหี้ยเรื่องมันเด้งมาจากไหนอ่ะ
An ally has been slain. An ally has been slain.
ไอ้เหี้ยเพซิออนกูกลับ ตายแล้ว อย่าฆ่ากู ขอโทษ ขอโทษ solo queue บิ๊ก เกมนี้เหลือแค่ ทำไงกับไอ้แค่ดาเลียสคือถ้ามุดดาเลียสมันออกมันเป็น ออกมาเป็นแบบกันนั่นก็โอเคอยู่มั้ง เห็นแรกแปลกวะ เจดเอจิต
zoe แพ้ทางตัวอะไรหรอครับ
Ally has been slain.
zoe แพ้ทางอะไรเหรอครับ zoe แพ้ป่าฮะ
An enemy has been slain.
<laughs> แพ้ทางป่าครับ ขอบคุณขอบคุณ donate นะ ส่วนมากถ้ามุดแบบเวลาผมแพ้เลนนะผมจะแพ้พวกไอริเลียพวกเนี้ยครับพวกตัวยาโซไอริเลียสู้ยากนะเอาจริงพวกตัว เอ ดี ครับ เอเลียโยนิยาโซที่ผมแพ้นะ ผมเลยแบนผมเลยแบนโยเนทุกเกมไหมที่ผมแบนนี่คือผมแบนโยเน สี่ อันนี้หน้าตัวปลอมนะเพื่อนบัง เฮ้ยตัวปลอมจริง
An ally has been slain. Shut down.
โอ้โหวิ่งไม่ทันไม่วิ่งอย่างเร็ว ไป โอ้ย มันได้มันได้นั่นเหมือนเราอะ
An enemy has been slain.
You have slain an enemy.
มึงคิดว่ามันจะได้อันไอ้เหี้ยนั่นแล้วมันจะถึกเหรอ คิดว่าจะถึกขึ้นเหรอ
Shut down.
มหารเพจ เออ
An enemy has been slain.
ว่าบนมึงแตกก่อนอยู่ดีเพื่อนมึงเห็นไหมเนี่ย พระเจ้าผมโคตรตลกเลย
Plating will soon fall.
ป้อมเตะไอ้เหี้ย เสีย quest ไอ้สัส คือแบบถ้าตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟไทยเขาไม่ค่อยพิมพ์กันแบบ rank บนๆนะครับเพราะว่ามันกดเจอกันเอง แบบเกมต่อมาเผลอๆสิบคนเดิมเลยแค่แบบเปลี่ยนตำแหน่งมั่งเปลี่ยนฝั่งมั่ง ไม่กล้าพิมพ์กันมันเกรงใจกัน solo queue ไอ้เหี้ย จู่ๆ top lane มันก็กลับมาเกิด
Team has destroyed a turret.
ดาซินด้าเคาน์เตอร์ zoe เอ่อ อันนี้ผมพูดไทยได้ไหมคนพูดไทยได้นี่หว่า สวัสดีคุณดาโซสวัสดีครับ คือเปิดก่อนได้เปรียบอะครับถ้าซินด้าได้เปิดก่อน คือคือคือแบบใครใครใครเปิดก่อนคือคนนั้นได้เปรียบถ้ามูซินด้ามาตันโดนก่อนอะไรเงี้ยหรือดักพุ่มอะไรเงี้ยซินด้าก็ชนะ แต่ถ้าเป็นแบบเป็นแบบเป็นแบบมุมๆอะไรเงี้ยแล้วก็โดน zoe หลับไปนี่คือไปสวรรค์เลยนะ กลับบ่อ เนี่ยตะกิวแล้วไม่โดนเลย
Has been slain. Rampage. Shut down.
เรื่องมันเหลือสิบ เรื่องมันเหลือสิบ
Starlight is an expression of something inside bursting to get out.
ดอกไม้แดงๆคืออะไรตีแล้วได้เนี่ยครับได้ได้ อี เอ็กซ์ พี กับได้ Adaptive Force นี่แม่งอย่างหลอน ดอท เอ นี่เกมนั่นแหละนี่เกมแบบ เกมคนฟิลิปปิโนอะ
An ally has been slain. An enemy has been slain.
ตรงนี้ปุ๊บ
You have slain an enemy.
เข้าไประวังเจอดาเลียส
Shut down.
<laughs> กลัวดาเลียสอ่ะได้มีดาเลียสอยู่นะเนี่ยดาเลียสมา
An ally has been slain. Killing spree.
No one breathes afraid of mischief.
อืมแปดสอง ถึกมากเลยฝั่งนู้นที่ผมรู้สึกค้างหรือเปล่าครับค้างเหรอ ค้างเหรอครับ
Rampage.
อยู่ๆก็หมุนโอเคเน็ตเหรอไม่รู้เหมือนกัน หมุนบานจังหวะครับ เย่แล้วอ่ะ ไม่ควรนะเรื่องหมุนนะ เกมนี้คุยยังไม่เสร็จเลยยี่สิบนาที object ตัวท้าย
Unstoppable. Enemy has been slain. Has been destroyed. An enemy has been slain.
อืม กันให้กันไว้ไม่ให้มันมางับ ตัวมัน secure object เก่งเกิน
Killing
อย่าลืมตีเอ้ยยังอย่างสวย มาแล้วไนกี้สีม่วงจริง แอร์จอแดน บัตรสีม่วง
Dominating.
อันนี้คือ เมาส์ผมเอียงเหรอวะ ผมว่าผมลากเมาส์ไปแล้วนะให้มันโดนตรงนู้น เดี๋ยวพ่อวิ่งมา
Rampage.
ไม่ถึงไม่โดนไม่ได้ไปละ สวัสดีครับสวัสดีฮะ แล้วเด็กพี่ชายจำมั่มมาก <laughs> อันรูปสมัยตอนสิบกว่าขวบอะ สวัสดีคุณจุ้งสวัสดีครับ อยู่ไม่ถึง อยู่ไม่ถึงอยู่ไม่ถึงเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ ไปเดี๋ยว อียตีทีเดียวก็จุยเลย ไปเดี๋ยว เราไปสังหารเรือบ้องกันเดี๋ยว โอเคไม่ถึง นูนูสองสิบห้าเกมนี้เพิ่งเห็น ฮานุบาลจริงมีดาวปกด้วยเออ เฮียนูนูมันสองสิบหกแล้วเฮ้ย เฮียมึงสองสิบหกมันยังกลัวตายเหรอ
Legendary. Killing spree. Legendary.
นี่มันชอบแฟดไปโดนนั่นกัน โอ้ยป้อมยิง ต้องนะครับ ตีป้อมมัน ไม่ได้มาโดนนานเป็น zoe สุดโหดมาเดิมครับ เฮ้ยผมก็นี่ไงเล่นเรื่อยๆฝีมือก็เก่งขึ้นทุกวันหรือเปล่า เรียกว่าขัดเกลาฝีมือ ตีบ้านไปน้อง อืม เมื่อกี้เลิฟโคตรแบกเมื่อกี้เลิฟโคตรแบก เม็กเอาไงดีวะมันบอกเองมันบอกเองเองแบกแล้วพี่อ่ะพี่ไม่แบกเหรอสิบห้าสอง โอ้สกอร์เยอะสุด ท็อปแต่ท็อปนี่หนักอยู่นะไอ้ไททันตอนเนี้ยเกือบละ